แต่คุณหมอเนี่ยจะมาเขียนอย่างเงี้ยเอาตีนมากระทืบผมเลยดีกว่า ผมไม่เคยทำร้ายใครก่อนนะ เขาทำร้ายผม ที่ผมตอบโต้หมอของขวัญเพราะว่า ผมช่วยเขาไง ผมเคยช่วยเขาไง แต่หมอของขวัญนี่คือไม่ให้อภัยเพราะว่าเราช่วยกันเยอะขายของไม่ออกก็จะมาฝากผมขายของไม่ได้ก็จะมาเอามิสแกรนด์ไปช่วยขาย
เดือดมากค่ะหมอของขวัญนะคะสับเละสวนกลับทุกดอกฟาด business ก็คือส่วนหนึ่งในคุณสมบัติของนางงามแต่ว่าไม่ใช่ส่วนที่ใหญ่จนกลบส่วนอื่นๆจนทำให้การประกวดนางงามไม่ใช่การประกวดนางงามหลังจากที่บอสณวัฒน์ไม่พอใจค่ะปมที่หมอของขวัญโพสต์ชมเวทีอื่นแต่ว่าเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยโดนแซะอยู่เลยขึ้นสตอรี่ส้มฟาดฉ่ำนะคะให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่ให้อภัยประกาศไม่ร่วมงานด้วยค่ะจากกรณีที่ทำให้เหล่าแฟนนางงามนะคะรวมไปถึงคนไทยเฮกันยกใหญ่ค่ะเมื่อสาวโอปอสุชาตาช่วงศรีนะคะคว้าตำแหน่งใหญ่ค่ะบนเวที Miss World 2025 เวทีประกวดนางงามระดับโลกค่ะสร้างประวัติศาสตร์คว้ามงฟ้ามงแรกให้กับประเทศไทยได้ขณะที่ทางด้านของหมอของขวัญค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์แสดงความยินดีสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้าพร้อมกับคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่าเวทีนางงามกลับมาขลังอีกครั้งจากที่หยุดเชียร์นางงามไปสักพักตอนนี้นั่งฟังป้าจูเรียกไทยแลนด์จนแบตหมดไป3รอบแล้วค่ะงานนี้แม้ว่าหมอของขวัญค่ะอาจจะไม่ได้เอ่ยเปรียบเทียบกันกับเวทีไหนเลยนะคะแต่หากเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนางงามและมีการขายของหรือการปักตะกร้านั้นหลายคนก็คุ้นเคยและนึกถึงเวทีประกวดนางงามอย่างเวทีมิสแกรนด์ทันทีค่ะซึ่งเจ้าของเวทีก็คือคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะคะที่นอกจากจะเป็นเจ้าของเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์และมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลแล้วค่ะล่าสุดก็เพิ่งจะคว้าลิขสิทธิ์เวที Miss Universe Thailand มาอีกด้วยทั้งนี้ค่ะเรื่องที่หมอของขวัญนะคะได้โพสต์ทางด้านบอสณวัฒน์ได้มีการเคลื่อนไหวนะคะโดยแคปโพสต์ของหมอของขวัญไปลงสตอรี่ IG พร้อมกับระบุข้อความสีส้มหรือที่เหล่าแฟนนางงามคุ้นเคยคือเรียกว่าโพสต์สตอรี่ส้มซึ่งส่วนใหญ่แล้วค่ะหากเป็นสตอรี่สีส้มของบอสณวัฒน์นะคะก็มักจะเป็นเรื่องราวเดือดๆที่ทำให้เหล่าแฟนนางงามแล้วก็ขาเผือกขาเมาส์เนี่ยต้องคอยติดตามกันอยู่เสมอเลยซึ่งครั้งนี้นะคะบอสณวัฒน์ค่ะก็ได้โพสต์ว่าการที่จะชอบใครแล้วก็เชียร์ใครเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรนะคะแต่แปลกตรงที่ว่าเชียร์แล้วต้องมาแดกดันคนอื่นเพื่อให้เกิดความชอบธรรมในการเชียร์เป็นถึงหมอนะครับใดๆที่ผ่านมาเนี่ยหมอก็เคยจ้างนางงามผมไปไลฟ์ขายของให้หลายครั้งเวลาอยากจะขายของหาเงินเนี่ยก็ติดต่อนางงามผมแต่เวลาจะชื่นชมใครก็มาเหน็บแนมผมนอกจากนี้ค่ะบอสณวัฒน์ก็ยังได้ฟาดเดือดกลางไลฟ์อีกว่าคุณหมอเคยจ้างมิสแกรนด์ไปไลฟ์ขายของหลายครั้งเกิดเป็นเราก็อย่างนี้เวลาออกสินค้ามาขายไม่ออกเนี่ยก็มาติดต่อมิสแกรนด์ไปขายให้จ้างเราไปสุดคุ้มค่าตัว 150,000 100,000 ขายได้1 ล้านคุ้มสุดคุ้มแต่ว่าเวลาชมใครเนี่ยต้องมาแดกดันกระทบกระแทกมากผมส่งไลน์ไปแล้วแกตอบมาแล้วแต่ผมเนี่ยยังไม่ได้เปิดอ่านเหมือนแกเนี่ยจะบอกว่าขอโทษ
ก็อย่างนี้แหละครับ เกิดเป็นเราก็โดนเสมอเวลาออกสินค้ามา ขายไม่ออกก็มาติดต่อมิสแกรนด์ให้ขายเราก็ไปขายให้ จ้างเราไปคุ้มสุดคุ้ม ค่าตัว150,000ค่าตัว100,000นะฮะ ขายได้1 ล้านคุ้มสุดคุ้ม นะฮะจ้างเราไปตั้งหลายครั้งทุกคน แต่พอเวลาจะชมใครก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะจะชื่นชมคนอื่นผมว่าเป็นเรื่องดี แต่ทำไมจะต้องมา แดกดันหรือกระทบกระแทก แรงมาก
อีกทั้งบอสณวัฒน์ค่ะก็ยังได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะโดยได้เปิดแชทไลน์ค่ะที่ได้ส่งไปหาหมอของขวัญกลางวงสื่อนะคะโดยบอสณวัฒน์ค่ะได้ส่งข้อความไปหาหมอของขวัญโดยมีเนื้อหาทำนองที่ว่าคุณหมอจะเชียร์ใครผมว่าเป็นเรื่องปกติแต่อย่าแดกดันเวทีอื่นดีกว่าครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละบริษัทมีบริบทที่แตกต่างกันผมรู้สึกเสียความรู้สึกและข้อความของหมอมีผลต่อบริษัทและตัวผมมากเพราะว่าถูกแชร์ไปเป็นสารตั้งต้นในการด่าว่าบริษัทผมว่าขายของเป็นเวทีแม่ค้าบอสณวัฒน์นะคะยังได้เผยอีกว่าหมอของขวัญเนี่ยได้ตอบกลับมาในเวลาต่อมานะคะว่าขออภัยด้วยจริงๆค่ะพี่ณวัฒน์จริงๆความตั้งใจจริงไม่ได้มีความตั้งใจที่จะแดกดันหมอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการปักตะกร้าและส่วนตัวเป็นสปอนเซอร์ให้เวทีมิสแกรนด์กรุงเทพเพียงแต่ว่าเมื่อดู speech และการประกวดที่เป็น original ดั้งเดิมรู้สึกว่าเสน่ห์บางอย่างมันหายไปและเมื่อกลับมาดูอีกครั้งก็รู้สึกถึงการประกวดนางงามแบบดั้งเดิมซึ่งเรื่องนี้ค่ะบอสณวัฒน์มองว่าเป็นการแก้ตัวย้ำว่าหมอของขวัญเนี่ยเขียนชัดเจนในโพสต์ว่าสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้าแค่นี้ก็เจ็บไปถึงทรวงแล้วพร้อมกับได้มีการสั่งห้ามนะคะไม่ให้ Miss Universe Thailand แล้วก็ Miss Grand Thailand ทุกจังหวัดค่ะไม่ให้เชิญหมอของขวัญไปร่วมงานนะคะไม่ต้องให้ขึ้นเวทีเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยเคยเห็นหมอของขวัญค่ะขึ้นเวที Miss Grand กรุงเทพแล้วก็พูดคุยสอบถามคิวงานนางงามนะคะเพื่อไปช่วยขายของซึ่งตนเองเนี่ยก็เคยให้นางงามไปช่วยขายของให้กับหมอของขวัญหลายครั้งแล้วซึ่งก็เป็นการจ้างโดยการเสียเงินไม่ได้ไปช่วยฟรีอะไรคำพูดของหมอของขวัญเนี่ยไม่ค่อยยุติธรรมสำหรับตนหากหมอจะขอโทษเนี่ยก็ควรจะบอกว่าไม่ทำอีกไม่ใช่มาอธิบายอะไรแบบนี้พร้อมกับบอกด้วยว่าตนเนี่ยไม่เคยทำร้ายใครก่อนลั่นไม่ให้อภัยหมอของขวัญเพราะว่าเคยช่วยเหลือกันมาเยอะเวลาขายของไม่ออกเนี่ยก็มาฝากขายของไม่ได้ก็อยากจะได้มิสแกรนด์ไปช่วยขายอยากได้ชาลอตก็จัดให้ดังนั้นคำพูดมงได้ไม่ต้องปักตะกร้าจึงยังคงก้องอยู่ในหัวตนตัดสินใจว่าจะไม่ร่วมงานกับหมอของขวัญอีกต่อไป
นะฮะผมบอกผมก็โพสต์ตรงนี้ส่งอันนี้กลับไปให้คุณหมอ ว่าที่หมอพูดว่าคุณหมอพูดว่าสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้า นะฮะใดๆอย่างเงี้ยนะฮะผมว่าวุฒิภาวะของคุณหมอดูแปลก โทษทีนะฮะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะอย่างเงี้ยอ่ะผมก็เลยโพสต์ไปว่า คุณหมอจะเชียร์ใครผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่อย่าแดกดันเวทีอื่นดีกว่าครับเพราะแต่ละคนแต่ละบริษัทก็มีบริบทที่แตกต่างกันผมรู้สึกเสียความรู้สึก และข้อความของหมอมีผลต่อบริษัทและตัวผมมากเพราะถูกแชร์ไปเป็นสารตั้งต้นในการด่าว่าบริษัทผมว่าขายของเป็นเวทีแม่ค้าเนี่ยแกตอบมาว่าขออภัยด้วยจริงๆค่ะพี่ณวัฒน์จริงๆความตั้งใจจริงไม่ได้มีความตั้งใจจะแดกดันอ้าว ยังไงล่ะคุณหมออันนี้นี่เราอ่านพร้อมกันนะเสียงเป็นเสียงตายนะ
เอาอันนี้พี่ณวัฒน์ก็เพิ่งเปิดเพิ่งเห็น
เพิ่งเปิดไม่คือเห็นแล้วว่าส่งมาแต่ยังไม่เปิด ตั้งแต่อยู่ในรถและได้เขียนบรรยายในคอมเมนต์ไปว่าหมอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการปักตะกร้าเอาแล้วเมื่อกี้หมอบอกไม่ต้องปักตะกร้า นะฮะหมอไม่ได้ปัญหาอะไรกับการปักตะกร้านะครับส่วนตัวเป็นสปอนเซอร์เวทีมิสแกรนด์กรุงเทพก็นั่นน่ะสิมันดูแปลกไหมล่ะเพียงแต่เมื่อดู speech และการประกวดที่เป็น original ดั้งเดิมการประกวดนางงามแล้วรู้สึกบางครั้งเสน่ห์พวกนี้มันหายไปพอได้กลับมาดูอีกครั้งรู้สึกถึงการประกวดนางงามตรงนี้หมอเขียนอยู่ในเม้นต์แต่คนไม่ได้คัดมาเอ้าก็หมอเขียนชัดๆว่าที่เหลือไม่ต้องอ่านแล้วนะมันยาวมากเป็นการแก้ตัวสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้าแค่นี้ก็เจ็บไปถึงตัวแล้ว ถูกไหม แล้วหมอจะมาพูดอะไรอีกจากนี้เป็นต้นไป ก็ฝากบอก Miss Universe Thailand ทุกจังหวัด Miss Grand ทุกจังหวัด ไม่ต้องเชิญหมอของขวัญไปร่วมงาน และไม่ต้องให้ขึ้นเวที นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเห็นขึ้นเวทีมิสแกรนด์กรุงเทพผมก็ไปมานั่งฉอเราอุ้ยตายแล้วแบบดีจังเลยชอบเวทีแบบนี้ขายของได้เนี่ยหมอจะออกของอีก2ตัวเดี๋ยวขอคิวคนนั้นคนนี้ขอคิวอิงฟ้าคือเขาได้นางงามจากเราไปช่วยขายของ หลายครั้งแล้ว คำว่าช่วยไม่ได้หมายความว่าช่วยฟรีนะช่วยเสียตังค์นะเดี๋ยวก็จะหาว่าเราไปให้เขาฟรีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยยุติธรรมสำหรับคำพูดแบบนี้ แล้วถ้าหมอจะขอโทษก็จบแล้วหมอก็ต้องบอกว่าคราวหลังจะไม่ทำอีก ไม่ต้องมาอธิบายว่า คุณหมอเราก็รู้จักกันมานาน แล้วเราก็เคยช่วยเหลือกันหลายๆเรื่อง แล้วเราก็เคยที่จะเคียงข้างคุณหมอในกรณีที่คุณหมอมีปัญหาคนอื่น แล้วเวลาที่คุณหมอขายของไม่ได้คุณหมอขอราคาพิเศษนางงามผมก็จัดราคาพิเศษให้จนคุณหมอขายของได้มากมายก่ายกอง แต่คุณหมอเนี่ยจะมาเขียนอย่างเงี้ยเอาตีนมากระทืบผมเลยดีกว่า ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณหมอจะไม่เหลือศักดิ์ศรีสำหรับผมเลยเป็นคนเรานะบอกเลยนะเงินทองไม่สำคัญหรอกความเป็นมนุษย์ความเป็นศักดิ์ศรีความเป็นเพื่อนฝูงความเป็นนักธุรกิจมันสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า คุณคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ คุณอยากจะทำตามอำเภอน้ำใจแล้ว คุณก็จะมาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
หมออ้ำ
นั้นผมไม่รู้จักก็คือว่า ขี้หมูลาขี้หมาแห้งก็ขอบคุณอาร์ตพศุตม์ด้วยที่เขาจัดแทนแล้วเอาจริงๆนะครับที่ผมตอบโต้หมอของขวัญเพราะว่า ผมช่วยเขาไง
คิดว่าอย่าง
ผมเคยช่วยเขาไง
แต่หมอ
แต่หมอของขวัญนี่คือไม่ให้อภัยเพราะว่าเราช่วยกันเยอะขายของไม่ออกก็จะมาฝากผมขายของไม่ได้ก็จะมาเอามิสแกรนด์ไปช่วยขายอยากได้ชาลอตจัด แล้วยังไง คำนี้มันก้องอยู่ในหัวเลยมงได้ไม่ต้องปักตะกร้าเหรอ
ว่าต่อไปนี้จะไม่ร่วมงาน
อ๋อไม่เอาครับไม่เอาคือไม่เอาครับ
ล่าสุดค่ะท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่บอสณวัฒน์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะทางด้านของหมอของขวัญค่ะก็ได้ออกมาโพสต์โต้กลับแล้วค่ะโดยโพสต์แรกนะคะระบุว่าสวยประจักษ์ไม่ต้องปักตะกร้าเป็นความรู้สึกจริงๆแบบจริงจริงๆหลังดู Miss World แบบเนี่ยแหละเสน่ห์ของเวทีประกวดนางงามระดับโลกที่คิดถึงความขลังความตัดสินด้วยความสวย speed สมองที่เราก็ลืมไปแล้วว่าได้ซึมซับอะไรแบบนี้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่หมอไม่ได้มีปัญหากับการปักตะกร้าส่วนตัวเนี่ยก็ปักตะกร้าอยู่ทุกวันแต่ว่าหมอไม่ใช่นางงามระดับโลกไง ถ้าคุณเป็นแม่ค้าปักตะกร้าก็คือ majority ถูกแล้ว แต่ว่าในบริบทนางงามเวทีโลกการปักตะกร้าก็ควรจะเป็น majority ของการตัดสินนางงามระดับโลกหรือไม่ อันนี้แล้วแต่จริตเวที จริตคนดู #คุณไม่ใช่บอสหมอค่ะ หมอเป็นสปอนเซอร์หลักมิสแกรนด์กรุงเทพจ่ายค่าสปอนเซอร์เป็นล้าน เพื่อสนับสนุนเวทีประชาธิปไตย ในการปักตะกร้าขายของของสปอนเซอร์ เป็นกิจกรรมของเวทีของคุณเองนะคะ ไม่ใช่การจ้างนางงามมาไลฟ์ขายของค่ะ หมอจ่ายไปล้านกว่าคุณขายได้ยอด 31,000 ก็ไม่ว่ากันต่างคนต่าง win-win คงไม่ต้องมาจ้างขายหรอกค่ะ ไม่ได้จ่ายล้านแล้วก็ได้ยอด 7 ล้าน แต่ก็ยังด่าเขาหรอกนะ คุณโพสต์ถึงหมอซึ่งเป็นสปอนเซอร์เวทีคุณ หมอไม่ใช่นางงามในสังกัดคุณนะคะ ที่จะต้องมาขึ้นสตอรี่ส้มสั่งสอน แล้วหมอก็ต้องหงอ เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว หมอขอโทษถ้าทำให้เสียความรู้สึกไปในไลน์แต่ก็ไม่จบไปด่าหมอต่อ พร้อมกับแปะรูปให้สัมภาษณ์เปิดไลน์ส่วนตัวให้นักข่าว ถ้ารู้แบบนี้ว่าเป็นเวทีที่เห็นต่างไม่ได้แตะไม่ได้ ใครเคยประกวดเวทีคู่แข่งก็ปลดเขาตัดอนาคตเด็กยินดีกับคนอื่นไม่เป็นแบบนี้ ปีหน้าก็คงขอบายค่ะ คุณแบนหมอได้นะคะ ก็แค่แบนสปอนเซอร์คนหนึ่งเท่านั้นเอง หมอไม่ได้กระทบอะไรอยู่แล้ว ส่วนตัวมองว่าการประกวดนางงาม มันมีมนต์ขลังมาเกือบ100 ปี ทั้งเรื่องของความสวยเสน่ห์สมอง speed ไหวพริบ การตอบคำถามความสามารถและ business ก็ควรที่จะมี แต่ว่าไม่ควรจะเป็น majority ที่จะทำให้ความงดงามของเวทีลดลงแค่นั้นเอง พร้อมกันนี้นะคะท่านผู้ชมคะหมอของขวัญก็ยังได้มีการคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่า เขาเคยช่วยหมอตรงไหนนะงงหมอไม่เคยต่อต้านการปักตะกร้า เพราะรู้และเข้าใจดีว่าธุรกิจมันดำเนินยังไง แต่แค่รู้สึกว่าการต้องบังคับกดดันยอดขายเท่ากับคะแนน ในเวทีนางงามในสัดส่วนที่มากเกินไป มันทำให้เสน่ห์ของเวทีประกวดลดลง รวมถึงอาจจะหมายความถึงเสียงที่ไร้ตัวตนของคนที่ไม่มีเงินที่จะ support นางงามที่เขารัก จะมีค่าน้อยกว่าแฟนนางงามที่มีฐานะ ซึ่งขัดกับหลักประชาธิปไตยที่หมอยึดถือ มันทำให้เวทีนางงามไม่ใช่เวทีสำหรับทุกคน Business คือส่วนหนึ่งในคุณสมบัติของนางงามอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ส่วนที่ใหญ่จนกลบส่วนอื่นๆ จนทำให้การประกวดนางงามไม่ใช่การประกวดนางงามค่ะท่านผู้ชมคะงานนี้บอกได้เลยว่าคอมเมนต์เนี่ยสนั่นมากๆเลยนะคะ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้